สไตล์การเทรดแบบคนทำงานประจำไม่มีเวลาก็สามารถเทรดและร่ำรวยได้นะครับอ่ะก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง EarthETC นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ เราพูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยนั่นก็คือปีนี้เนี่ยเป็นปีที่หลายคนเนี่ยพูดว่าเศรษฐกิจเนี่ยเผาจริงการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับถือว่าเรียกว่าน้อยลงเนาะสภาพคล่องในการทำธุรกิจเนี่ยก็ลดลงเป็นอย่างมากนะครับเพราะนั้นเนี่ย คนที่ทำงานประจำนะครับหรือว่าคนที่มีกิจการส่วนตัวเนี่ยก็มักจะ ใช้เวลามากขึ้นเนี่ยในการอยู่กับงานแล้วก็อยู่กับธุรกิจส่วนตัวเนาะแล้วก็สำหรับคนที่ ทำงานประจำอยู่นะครับมีงานที่มั่นคงแล้วเนี่ยการกอดไว้กับงานในช่วงนี้เนี่ยอาจจะดูเป็นทางเลือกที่ฉลาดนะครับมากกว่าการลาออกมานะครับ เป็น full time trader ด้วยซ้ำในมุมมองของผมอ่ะและแน่นอนครับนอกจากชีวิตคนเราเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ในการรับผิดชอบในฐานะของการที่เราจะต้องมีงานมีครอบครัวที่ต้องดูแลแล้วเนี่ยเราก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่มีความฝัน การมีความฝันเนี่ยมันก็คือเราก็จะต้อง ใช้เงินเนี่ยในการแบบเติมเต็มแล้วก็ซื้อความฝันเนาะไม่ว่าจะเป็นเงินซื้อเวลาเงินซื้อสิ่งที่อยากได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยอาชีพเทรดเดอร์เนี่ยมันจึงเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่คนเนี่ยเริ่มเข้ามาให้ความสนใจและแน่นอนครับในช่วงเริ่มต้นที่คุณทำงานประจำคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ถ้าการเทรดเนี่ยไปมีผลกระทบกับเรื่องงานเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มันไม่ work แน่นอนเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องของถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์และทำงานประจำอยู่คุณจะเทรดอย่างไรเทรดสไตล์ไหนนะครับคลิปนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าอาจจะดูเว่นเวอร์แล้วก็อาจจะดูเล่ายาวสักนิดหนึ่งเนาะก็เป็น บริบทของการที่จะใช้พื้นที่ส่วนตัวนะครับในการในการทำให้เพื่อนๆได้เข้าใจมากขึ้นคือผมเนี่ยเริ่มที่จะเรียนรู้เรื่องการเทรดเนี่ยนะครับในช่วงตอนเรียนมหาลัยปีสี่ตอนนั้นเนี่ยเป็นปีที่เราจะจบแล้วนะครับแล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยนักศึกษาปีสี่ชั้นปริญญาตรีเนี่ยบอกเลยว่างานก็เยอะ อนาคตก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงด้วยนะเพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงโควิดพอดีแล้วก็เราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะหางานที่ไหนเราต้องหางานเราต้องสมัครงานเราต้องยื่นเรซูเม่ถูกปะ เออแต่ผมเนี่ยก็ได้ตัดสินใจว่าผมอ่ะอยากหางานที่สามารถซื้อเวลาและซื้อชีวิตของตัวเองได้ก็เลยเริ่มฝึกฝนการเทรดณขณะนั้น แต่ด้วยการที่เราเนี่ยเป็นนักศึกษาอยู่แน่นอนหน้าที่หลักของเราเนี่ยก็คือการเรียนถูกไหมและ เราก็เรียนในสาขาที่หนักมากๆด้วยและผมเนี่ยก็เลยมองว่า แล้วเราจะแบ่งเวลาหรือจัดสรรเวลาเนี่ยในการเรียนรู้เรื่องการเทรดเพื่อจบไปเนี่ยเราจะไม่ทำงานประจำเราจะมีธุรกิจแล้วก็เทรดไปด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ย เราก็เลยเริ่มมาศึกษาเนี่ยเรื่องของเทคนิคนะครับ แล้วก็สไตล์การเทรดที่เหมาะกับการที่เราไม่มีเวลา ต่อให้คุณเป็นคนที่มีเวลา แต่คุณไม่ได้อยากดูกราฟบ่อยๆ สไตล์เนี้ยมันก็ค่อนข้างเหมาะ แล้วก็เป็นสไตล์หนึ่งที่ผมว่ามันเรียนรู้ได้นะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าสไตล์การเทรดแบบนี้เนี่ยมันจะมีหลักการหรือแนวคิดหรือวิธีคิดยังไงนะครับ มันมีหลักการแล้วก็วิธีคิดเนี่ยในเรื่องของคำว่า time value of money ครับ ก็คือระยะเวลากับเงิน จะต้องเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าระยะเวลากับเงินเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน เราจะได้กำไรครับ แต่ถ้าระยะเวลากับเงินเคลื่อนที่ไปกันคนละข้าง เราอาจจะได้สิ่งหนึ่งและก็เสียสิ่งหนึ่งนะครับ เพราะนั้นเนี่ยระบบเทรดเนี่ยมันก็จะต้องยืนอยู่บนข้อจำกัดที่มันจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าเวลากับการเติบโตของเงินเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ เพราะนั้นเนี่ยมันจึงต้องเป็นลักษณะของการเทรดในรูปแบบของการวางระบบให้ตลาดทำเงินแทนเรา หรือระบบเทรดเนี่ยในลักษณะของการที่เราจะเน้นการถือยาวมากขึ้น การถือยาวมากขึ้นหรือการเทรดในรูปแบบ swing trade เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเฝ้าดูกราฟบ่อย สามารถตั้ง ที พี แล้วก็ เอส แอล แล้วก็อาจจะดู สี่ ชั่วโมงครั้งหนึ่ง หนึ่งวันครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราอยากให้ทุกคนได้เริ่มต้นทำก่อนนั่นคือการวิเคราะห์ข้อจำกัดของตัวเองก่อนอ่ะข้อจำกัดของเรามีอะไรบ้างครับหนึ่งครับเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีเวลาน้อยครับทำงานเช้ากับเย็นแล้วก็ทำ โอ ที ด้วยบางคน <laughs> นะครับเรียกว่าขยันสุดๆนะครับอ่ะเรามีข้อจำกัดทางด้านเวลาสองครับทำงานนี้เครียดไหมถ้าเครียดเนี่ยก็มีผลต่อการตัดสินใจเพราะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนั่นคือคุณจะตัดสินใจอะไรเยอะๆตัดสินใจบ่อยๆไม่ได้ครับอันที่สามครับเป็นคนที่ถ้าเกิดเรามีการเทรดไปแล้วเนี่ยเราจะต้องแบบมีความกังวลหรือจะต้องเฝ้าหน้าจอตลอดไหมคำตอบคือถ้าเราเป็นแบบนั้นแล้วเราไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้ก็เจ๊งอยู่ดีครับเจ๊งทั้งงานนะครับแล้วก็เจ๊งทั้งการเทรดนะครับแล้วก็ไม่มีเวลาในการเฝ้ากราฟนะครับอันเนี้ยคือข้อจำกัดหนึ่งที่เราเนี่ยนะครับอาจจะมีสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดเวลาน้อยเราจะยังไงต่อ ผมเนี่ยก็ list มานะครับว่าสไตล์การเทรดเนี่ยที่เหมาะกับคนที่ทำงานประจำเนี่ยเราจะเล่นสไตล์ไหนบ้างนะครับ เราจะเล่นหลักๆเลยเนี่ยนะครับ นั่นก็คือ สอง สไตล์เท่านั้นนะครับ หนึ่งครับคือ swing trading ครับ ก็คือเน้นการถือใน time frame ใหญ่นะครับ เล่น เอช โฟร์ day หนึ่ง หรืออาจจะ เอช หนึ่ง ก็ได้ครับ แล้วก็ถือออเดอร์เนี่ยสัก สองถึงห้า วัน เป็นอย่างน้อยเป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อไม่ได้เฝ้าดูหรือมอนิเตอร์ตลาดตลอดเวลานะครับ สอง ครับ การเทรดแบบ position trading ครับ ถือข้ามสัปดาห์ เน้นทิศระยะกลางนะครับอ่าอาจจะถือออเดอร์เป็นรายเดือน แต่เนี้ยมันก็จะมีคอร์สเรื่องการที่คุณจะต้องมีค่าถือออเดอร์ข้ามคืนเนาะ แต่ว่าบางบางคู่เนี่ยมันจะมี swap เป็นบวกถ้าเราถือถูกฝั่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็คิดว่าน่าสนใจนะครับ หรือการเทรดแบบเทคนิคพื้นฐานก็ได้ แต่เป็นลักษณะของการวาง limit order หรือว่า limit zone เนาะอ่ะใช่ พอเราพูดถึงเรื่องของสไตล์การเทรดแล้วเนี่ย หลายคนก็บอกว่าใช่สไตล์การเทรดมันก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละ มันก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้ แต่ปัญหาของคนที่เทรดแล้วทำงานประจำไปด้วยเนี่ย คือในบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากเปิดมาดูออเดอร์การเทรดตลอดเวลา แล้วเราก็กลัวยิ่งถ้าเราติด position อยู่เนี่ย บางครั้งเนี่ยเราต้องทำงานไปแล้วก็ดูโทรศัพท์ไปเนาะสติสติเนี่ยคือไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย วิธีการแก้นะครับคือคุณต้องเทรดใน position ที่คุณเนี่ย คิดว่าถ้าเนี้ยเจ๊งอ่ะหรืออันเนี้ยแพ้เนี่ยในออเดอร์เนี้ยคุณสามารถรับได้อ่ะแล้วคุณทำแบบนี้ไปก่อน จนคุณฝึกฝนหน้าเทรดได้ดีแล้วอะครับ คุณค่อยไปปรับแก้เรื่องนี้ครับคำว่าปรับแก้เรื่องนี้ที่ผมพูดถึงก็คือ ค่อยไปเพิ่มความเสี่ยงเรื่อยๆ คุณก็ได้กำไรมากขึ้น และความอดทนคุณก็มีมากขึ้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจก็คือ เราต้องการที่จะเทรดเพื่อมีอิสรภาพทางด้านการเงินเทรดเพื่อหาเงินซื้อเวลา และก็เทรดเพื่อมี freedom นะครับหรือว่าอิสระนะครับ หรือเทรดเพื่อการสร้าง wealth หรือความมั่งคั่งเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ คุณก็จะต้องจัดระบบเทรดให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับ เช่นใช้ time frame ใหญ่อ่ะก็พูดไปแล้ว การตั้ง alert หรือ pending order ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยคุณได้ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการเช็คพอร์ตนะครับ แค่วันละหนึ่งรอบก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเพื่อทำให้การเทรดของเรามันง่ายขึ้น เช่น มีการแจ้งเตือน alert โซนที่เราน่าสนใจ เพื่อเพื่อเราแบบไม่อยากตั้ง limit ไง พอไปดูเฮ้ยโซนที่น่าสนใจมาแล้วมันก็แจ้งเตือน พอมันแจ้งเตือนปุ๊บเราไปดู พอเราไปดูเสร็จปุ๊บ เฮ้ย อันนี้มันลงมาเฉยอะมันไม่ได้ลงเป็น falling wedge มันไม่ได้ขึ้นเป็น rising wedge อะเออ เราคิดว่าโซนนี้ไม่น่าเข้าแล้ว เดี๋ยวรอฟอร์มตัวอีกทีนึง แล้วค่อยเข้า อย่างเงี้ย อันเนี้ยก็จะช่วยเราได้นะครับ เออ นะครับ เพราะนั้นเนี่ย จึงอยากสรุปให้กับพี่ๆเพื่อนๆเลยนะครับว่าถ้าเกิดเราเป็นเทรดเดอร์นะที่มีงานมีเวลาน้อย ให้ออกแบบสไตล์การเทรดที่เหมาะกับตัวเอง อาจจะเป็น Swing Trading Run Position หรือว่าอาจจะเป็น Major Reversal ก็ได้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือเวลาเนี่ยไม่ใช่อุปสรรค ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่มีระบบนะครับเอ่อเราเทรดไม่ได้เยอะนะครับ แต่วินัยเราดีนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะรวยมากกว่าคนที่เทรดเยอะแต่ขาดซึ่งวินัยนะครับ การเรียนรู้ สามสิบ นาทีต่อวันเนี่ย ก็สามารถที่จะทำให้เราเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จได้นะครับ เพราะในวันแรกที่ผมเรียนเทรดเนี่ย ผมก็ใช้วันละ สามสิบ นาทีในการเรียนรู้การเทรดทุกวันจนจบปี สี่ นะครับ ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่อง EarthETC ด้วยนะครับ สวัสดีครับ